สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยหน้าตลาดครุใน ด้านหน้าก็เป็นจุดสิ้นสุดเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยายเตาปูนราชบูรณะ บนถนนสุขสวัสดิ์ใกล้จุดตัดทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษก ก่อนที่แนวเส้นทางจะวิ่งเลี้ยวขวาไปทางโรงจอดรถไฟฟ้า คลิปนี้ผมจะพาดูจุดก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมบำรุงเบาครุใน ก็จะเริ่มจากบริเวณตลาดครุในนะครับ พาเดินชมตามเส้นทาง งานก่อสร้างนะครับ ที่เขาเคลียร์พื้นที่ไปจนถึงโรงจอดรถไฟฟ้าเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เส้นทางวิ่งของรถไฟฟ้านะครับ มาสิ้นสุดที่ถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณใกล้ๆกับจุดตัด ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ จากนั้นก็จะเลี้ยวขวา อยู่บริเวณแถวริมทางคู่ขนานนะครับ ไปจนถึงโรงจอดรถไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ตั้งแต่ช่วงถนนสุขสวัสดิ์ ไปเรื่อยๆนะ จนถึงจุดที่มีการก่อสร้างโรงจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมบำรุงเบา ล่าสุดผู้รับเหมาโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดได้เข้าเคลียร์พื้นที่เปิดเส้นทางทำการรื้อบ้านแล้วก็มีโรงงานนะครับ เพื่อสร้างเส้นทางเข้าพื้นที่แล้ว โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก วงเงินก่อสร้าง หนึ่งแสนล้านบาทก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด สถานี เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเปิดให้บริการนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เป็นส่วนต่อขยายมาจากช่วงบางซื่อบางใหญ่ ตามแผนเดิมเส้นทางของโครงการก็จะสิ้นสุดที่สถานีราชบูรณะ แต่การมีส่วนต่อขยายเส้นทางเพิ่มขึ้นทำให้จำนวนรถไฟฟ้าก็มีจำนวนมากขึ้นไปด้วยนะครับ ฉะนั้นโรงจอดรถที่บางไผ่นะครับ จึงไม่เพียงพอที่จะนำรถเข้าไปจอดนะครับ เพราะว่าจำนวนรถได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นจากการขยายเส้นทาง จึงต้องหาจุดจอดรถไฟฟ้าเพื่อรองรับ และจุดที่เหมาะสมก็คือบริเวณครุในอำเภอพระประแดง ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีราชบูรณะประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตร ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงได้สร้างเพิ่มเติมอีกสองสถานี นั่นก็คือสถานีพระประแดงและสถานีครุใน ตั้งอยู่ก่อนถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า โรงจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมย่อยตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุสามภายในโรงจอดรถไฟฟ้าก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง อาคารที่จอดขบวนรถไฟฟ้า สอง อาคารซ่อมบำรุงเบา สาม โรงล้างขบวนรถไฟฟ้า สี่ อาคารทดสอบรถไฟฟ้า ห้า อาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ อาคารจอดรถจรในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแห่ง หนึ่ง อยู่บริเวณสถานีบางประกอกสองจุดในด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์รองรับรถยนต์ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองคัน สอง สถานีราชบูรณะก็จะมี อยู่สองจุดนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ ก็รองรับรถยนต์ได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งแบบใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร อีก เจ็ด สถานี ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างโรงจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยนะครับใกล้ๆกับด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุสาม ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เมื่อก่อนก็เป็นบ่อน้ำนะครับขนาดกว้างใหญ่เลยนะ แต่ว่าเขาเคลียร์พื้นที่นะครับโดยการถมคูน้ำ กลายเป็นพื้นที่นะครับที่มีการปรับสภาพแล้ว ด้านหน้าของผมก็เป็น ด่านบางครุสาม รถก็จะวิ่งผ่านผมไปนะครับ ไปเข้าถนนสุขสวัสดิ์ ผ่านหน้าตลาดครุใน มีการเคลียร์พื้นที่ทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เปิดเส้นทางเข้าโรงจอดรถไฟฟ้าแล้วนะครับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศงานก่อสร้างมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ